วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องวิวัฒนาการของ Health Literacy จาก อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ วิวัฒนาการของ Health Literacy เนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี 1973 มีการประชุมที่ Saranac Lake Conference ซึ่งเป็นการประชุมเกี่ยวกับเรื่องสุขศึกษา Saranac Lake เป็นเมืองที่อยู่เมืองเล็กๆในนิวยอร์ก USA การ ผลสรุปของที่ประชุมเนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับบทบาทของการศึกษาในการให้ความรู้ประชาชนเพื่อช่วยให้การรักษาพยาบาลและการป้องกันโรคดีขึ้น จากการสรุปพบว่า 30 ปีที่ผ่านมามีน้อยประเทศที่ปรับเปลี่ยนหลักสูตรเกี่ยวกับการให้สุขศึกษาเพื่อตอบสนองต่อเรื่องสุขภาพตามเป้าหมายของ Saranac Lake Conference มีหลักฐานเชิงประจักษ์ ว่า Low Health Literacy เนี่ยสัมพันธ์กับอัตราการมารับบริการที่สูงขึ้น readmission ที่มากขึ้น ต้นทุนการรักษาที่สูงขึ้น และก็ health outcome ที่แย่ลง และ low health literacy เนี่ยสัมพันธ์กับการศึกษาอายุเพศรายได้ หรือจะพูดว่ามี social gradient นะครับ ปี 2004 Institute of Medicine ใน USA เนี่ยเผยแพร่เอกสารเรื่อง Health Literacy a Prescription to End Confusion ทำให้เปลี่ยนมุมมองเรื่อง Health Literacy ว่าเป็นเรื่องของเป็นบทบาทของบุคคลเท่านั้น มามอง Health Literacy แบบ relative คือ มีความสัมพันธ์ระหว่างสัมพัทธ์ระหว่าง individual skill กับ demand และ complexity ของ healthcare system รูปนี้ก็จะเป็นรูปที่อธิบายนะครับว่า skill และ ability เนี่ยของประชาชนเนี่ย มีจำกัด แม้กระทั่งผู้ที่มีการศึกษาสูง แต่ demand และ complexity ของระบบสุขภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะซับซ้อน เพราะนั้นเนี่ย Health Literacy จึงต้องทำสองส่วน ส่วนที่ 1 ก็คือด้านนี้คือ develop personal skill อีกด้านหนึ่งก็คือไปลดความซ้ำซ้อนของระบบสุขภาพลงเพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจเข้าถึงและก็ตัดสินใจ การประชุมของ Global Health Promotion Conference ก็ได้ออก Charter Declaration ต่างๆ Ottawa Charter 1986 เนี่ย เน้นให้ develop personal skill ส่วนนี้คือส่วนที่ไม่ได้พูดเกี่ยวกับ Health Literacy โดยตรง แต่ว่าก็คือ Health Literacy นั่นเอง การประชุมต่อๆมาก็พูดถึงเรื่อง Health in All Policy พูดถึง Equity Bangkok Charter ปี 2005 หรือที่เรารู้จักกันในนามว่าพิราบ ตัว B นี่คือการ building capacity ซึ่ง capacity เนี่ยรวมถึงตั้งแต่ infrastructure policy แล้วก็ health literacy ปี 2012 Institute of Medicine ใน USA เนี่ยได้กำหนด 10 Attribute for Health Literate Healthcare Organization คือ 10 คุณลักษณะของสถานบริการสุขภาพ ที่จะช่วยให้ มี Health Literacy ทั้งขององค์กร ทั้งของบุคลากร และของประชาชนผู้มารับบริการ ดอนดัตบีมเนี่ยเขียนเกี่ยวเรื่อง evolving concept ของ Health Literacy โดย มอง Health Literacy เป็นเรื่อง Health Promotion มากขึ้น แล้วก็ Health Literacy as population strategy คือไม่ได้มอง Health Literacy เป็น individual แต่มองในระดับประชากร เนื่องจากความหมายของ Health Literacy เนี่ย พูดคำเดียวกันแต่ความหมายเนี่ย ของแต่ละคนก็รับรู้ที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นปี 2012 เนี่ยโซเรนเซนได้ทบทวนเอกสาร แล้วก็ได้กำหนด Integrated Model of Health Literacy ขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็น Health Literate Healthcare Organization นะของ ในปี 2012 10 คุณลักษณะได้แก่ อันที่ 1 ก็คือนะคือผู้บริหารเนี่ยส่งเสริมการมี Health Literacy อันที่ 2 คือการวางแผนการประเมินผลและการปรับปรุงบริการ การปรับปรุงเนี่ยจะต้องอยู่เรื่อง Health Literacy เนี่ยต้องกำหนดไว้ในแผนยุทธศาสตร์และก็แผนปฏิบัติการนะครับ แล้วก็เตรียมบุคลากรให้พร้อม อันที่ 3 ก็คือ นะให้ประชาชนเป็นศูนย์กลาง หรือ customer เป็นศูนย์กลางนะครับ แล้วก็ ข้อที่ 5 ก็คือให้ตอบสนองความต้องการของทุกคนไม่ว่าจะมี Health Literacy ในระดับใดก็ตาม อันที่ 6 ก็คือนะให้มั่นใจว่าสามารถจะเข้าถึงข้อมูลและบริการได้อย่างง่าย อันที่ 7 ก็คือการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ อันที่ 8 คือการออกแบบสื่อที่ง่ายต่อการใช้ อันที่ 9 target high risk ก็คือ ในกระบวนการที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ย นะจำเป็นจะต้องได้รับการสื่อสารที่ได้รับการพิสูจน์ว่ามีประสิทธิภาพ ตอนนี้ high risk คือความเสี่ยงสูงได้แก่อะไรบ้าง อันที่ 1 คือกระบวนการอธิบายการให้ยาว่าให้รับประทานยายังไง อันที่ 2 คือเรื่องเกี่ยวกับรอยต่อบริการนะ เช่นจากโรงพยาบาลหนึ่งไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะครับ คือการส่งต่อ หรือจากนะผู้ป่วยในก่อนที่จะนะจำหน่ายกลับบ้าน อันที่ 3 คือการ inform consent การอนุญาตเรื่องเกี่ยวกับการผ่าตัดอะไรต่างๆนี่ครับนะอันนี้จะต้องได้รับการสื่อสารที่ได้รับการพิสูจน์ว่ามีประสิทธิภาพ แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่ 10 คือ explain coverage ก็เนื่องจากในอเมริกาเนี่ย ระบบของการครอบคลุมหลักประกันนี้ยังไม่ครอบคลุม เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการครอบคลุม แล้วก็ต้นทุนเกี่ยวกับชุดสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับของบริษัทประกันนะครับ เมื่อกี้ได้มองนะครับว่า Health Literacy เนี่ยประกอบด้วย2 concept concept หนึ่งคือมอง Health Literacy เนี่ยคือความเสี่ยง เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องประเมิน Health Literacy ของบุคคล หลังจากนั้นก็ถ้าบุคคลไหนมี Health Literacy ที่ต่ำเนี่ยก็จะต้องให้ศึกษา ศึกษานี่ถือเป็น intervention เมื่อ Health Literacy ดีขึ้นก็จะทำให้ improve clinical outcome อีกอันหนึ่งก็คือมอง Health Literacy เนี่ย นะเหมือนกับเป็นทรัพย์สิน อันนี้เนี่ยก็คือจะต้องเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องความสามารถของแต่ละบุคคลว่าเป็นยังไง อันที่สองก็คือนะการให้ข้อมูลข่าวสารต่างๆ หรือเกี่ยวเรื่องการให้ความรู้ต่างๆเนี่ยก็ต้องสอดคล้องกับนะกลุ่มเป้าหมายต่างๆ สรุปแล้วคือ educate ประชาชน พอ educate ประชาชนเนี่ย outcome output จากการ educate ประชาชนเนี่ยก็คือ health literacy แล้วการที่มี Health Literacy ก็จะทำให้ improve health outcome กล่าวดาวสรุปนะครับ ถ้ามอง Health Literacy at risk Health Education ก็คือ intervention ที่จะไป improve health literacy แต่ถ้ามอง Health Literacy at asset เนี่ย Health Literacy ก็คือ output ของ Health Education นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ Health Promotion Action นะครับ ซึ่งแบ่งได้เป็น 3 action ใหญ่ ๆ อันที่ 1 ก็คือ Health Promotion ที่ทำกับบุคคล อันนี้ก็คือนะก็คือ education ต่างๆ education บุคคลก็จะเกิด health literacy พอมี health literacy ก็ทำให้มี healthy lifestyle แล้ว health outcome ก็จะดีขึ้น อันที่ 2 ก็คือ health promotion ที่ทำกับนะ family หรือกลุ่มคนหรือ community อันนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการทำ social movement ไปเคลื่อนไหวสังคม การทำให้ community มีส่วนร่วม มันก็จะเกิด social action ใน all sector นะไม่ใช่ sector ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเดียวนะหลังจากนั้นก็จะทำให้เกิด effective health service อันนี้ผมใช้คำว่า effective health service ก็คือทุกบริการของ sector ต่างๆเนี่ยจะคิดถึงเรื่องสุขภาพเป็นหลัก อันนี้ก็จะมาช่วยเรื่องเกี่ยวกับ health outcome นะครับ Health Promotion Action อันที่3เนี่ยก็คือไปทำเกี่ยวกับเรื่อง ไปแก้ปัญหาเชิงโครงสร้าง นะครับ ไปสู่ national and local government policy นะครับคือการพัฒนาเรื่องเกี่ยวกับนโยบาย หรือการกระจายทรัพยากร นะเพราะว่าปัญหาเชิงโครงสร้างเนี่ยเราไม่สามารถจะแก้ด้วยระดับ individual ระดับ community ได้นะครับ นะมันก็จะเกิด healthy public policy ทำให้เกิด health environment แล้วก็ทำให้เกิด social outcome ดีขึ้น ก็คือพวก health determinant ต่างๆ การแบ่ง health literacy การแบ่ง เนื่องจาก health promotion action มี 3 ระดับ health literacy ตามความหมายนี้ก็เลยมี 3 ระดับนะครับ ระดับแรกเนี่ยคือระดับพื้นฐานคือเรื่อง functional health literacy ระดับที่2เนี่ยจำเป็นต้องใช้นะการปฏิสัมพันธ์หรือ interactive ก็คือใช้ social action ใน social skill เข้ามานะถึงจะเกิด interactive health literacy แล้ว health literacy ถึงระดับที่ต่อยอดสูงสุดก็คือ health literacy ที่มอง ว่า health literacy เนี่ยมันเกิดจากไอ้ปัจจัยกำหนดสุขภาพ เกิดจาก social gradient ต่างๆนะจำเป็นจะต้องไปยังไงไปปรับเรื่องเกี่ยวกับ policy ต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยระดับนี้เราเรียกว่ามี critical health literacy สรุป นะครับ health promotion action มี 3 ระดับ health literacy ก็มี 3 ระดับด้วยเช่นกัน ก็มี functional health literacy interactive health literacy แล้วก็ critical health literacy อันนี้จะเป็น conceptual model ของ health literacy นะครับ นะด้านนี้สิ่งที่อยากให้มองนะครับ ตรงกลาง core นะครับ core ที่เป็นตรงกลางเนี่ยก็จะประกอบด้วยนะครับนะ วงรีทั้งหมดอยู่ 3 วงนะครับในแต่ละวงรีเนี่ยก็ทุกแต่ละวงรีก็มี process นะ process ก็จะแบ่งเป็นนะครับ4ระดับนะครับ นะก็คืออันที่ 1 คือ access ก็คือการเข้าถึงความรู้และข้อมูล แล้วก็เข้าใจ แล้วก็ประเมิน แล้วก็นำไปใช้แล้วก็ตัดสินใจ นะอันนี้ก็จะเป็นวงหนึ่งนะครับนะไปตัดสินใจและการตัดสินใจนั้นจะต้องทำให้ สุขภาพเนี่ยดีขึ้น อีกอันหนึ่งคือมองเรื่อง continuum of care ประกอบด้วย health care หลังจากนั้นวิวัฒนาการขยับไป disease prevention และท้ายที่สุดก็เป็น เรื่องเกี่ยวกับ health promotion นะครับนะ ถ้าเรามองอันนี้ก็จะมีเรื่อง นะครับ antecedent คือสิ่งที่มาก่อน นะจะประกอบด้วยอันที่หนึ่งเรียกว่า social and environmental determinant นะอันนี้คือส่วนที่อยู่ไกลออกไป ส่วนที่ใกล้เข้ามาได้แก่ situation determinant อันนี้ได้แก่ นะได้แก่ family pressure peer pressure หรือกับ physical environment ต่างๆ ในส่วนของนะ health literate healthcare organization คือการปรับองค์กรให้ง่ายต่อการเข้าถึงเข้าใจและก็ตัดสินใจก็ถืออยู่ใน situation determinant ด้วย แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เรียกว่า personal determinant ก็ประกอบด้วยปัจจัยส่วนบุคคลต่างๆนะครับที่จะมาอยู่ตรงนี้ อันนี้ถ้าเรามองจากซ้ายไปขวานะครับ ขวาคือ consequence คือ นะสิ่งที่จะเกิดตามมา ก็แบ่งเป็น 4 คู่ต่างๆนะครับ อันแรกนะครับนะก็คือ consequence จาก health literacy ก็ทำให้ health service use คือการมาใช้บริการสาธารณสุข นะก็จะ ไปสัมพันธ์กับเรื่องต้นทุนค่ารักษาพยาบาล นะครับ อันที่ 2 เกี่ยวกับเรื่อง อันนี้ก็เป็น health care นะครับเป็น consequence ของ health care อันที่ 2 นี่ก็คือ health behavior ต่างๆ health behavior ก็จะไปสัมพันธ์กับ health outcome อันนี้จะเป็นส่วนของ disease prevention นะครับนะอันนี้ก็จะไปรวมถึง health care บางส่วนแต่ว่า น่าจะเป็นหนักทาง disease prevention ต่อไปก็เป็น health promotion นะครับ ก็คือมองทางด้านสังคม มองทางด้าน population level มากกว่า ก็มองเรื่องการมีส่วนร่วมหรือ engage participation engagement ไปสัมพันธ์กับเรื่องเกี่ยวกับ empowerment หรือการเสริมพลัง และเรื่องเกี่ยวกับ equity นะครับ ซึ่งความเท่าเทียมความเป็นธรรม ก็จะไปสัมพันธ์กับเรื่อง sustainability นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโมเดล นะซึ่งจริงๆ โมเดลนี้ก็คือครอบคลุมนะครับ ครอบคลุมเกี่ยวกับเรื่อง health literacy ที่มีการกล่าวถึงมาก่อนหน้านั้นนะครับ นะโดยครอบคลุมทุกโมเดล ต่อไปก็เป็น สิ่งที่จะสรุปว่าพอ Health Literacy มีการเปลี่ยนนะครับ เป็น Integrated Model ของ Sorensen ที่ได้ผมอธิบายก่อนหน้านั้น มันก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง คือเมื่อ concept เปลี่ยนโมเดลก็เปลี่ยน Definition ก็เปลี่ยน เครื่องมือวัด Health Literacy ก็เปลี่ยน มาตรการและ Intervention ก็เปลี่ยน แล้วก็ Standard of Health Literate Healthcare Organization เนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ ในการวิวัฒนาการนี้ก็มี Health Literacy Survey ที่ใน EU ในยุโรปนะครับนะ survey ใน 8 ประเทศประมาณปี 2012 แบบสอบถามคือ Health Literacy EU Q47 เนี่ยนะครับ นะที่เป็น questionnaire ก็ประมวลจาก concept ที่เปลี่ยนนะครับนะก็มาจากโมเดลอันนี้ หลังจากมีตัววัด ก็ส่งผลให้เกิดการวิจัยในเรื่อง Health Literacy เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากมายแล้วก็อย่างรวดเร็วนะครับ ในการประชุม Global Health Promotion Conference ครั้งที่ 9 ในปี 2016 นะครับ อันนี้เขียนผิดนะครับ นะก็คือ Shanghai Declaration นะครับนะผลสรุปคือ promote health literacy promote health promotion promote health promotion promote SDG นะครับ อันนี้คือผลสรุป ผลสรุปบอกว่านะครับสามเสาหลักของการส่งเสริมสุขภาพประกอบด้วยนะครับ อันที่1นะครับประชาชนต้องมี health literacy อันที่ 2 คือเมืองต้องเป็น healthy city อันที่ 3 คือการบริหารจัดการของผู้บริหารเมืองจะต้องมี good governance แล้ว ภาพนี้ก็เป็นภาพบอกที่กล่าวว่าส่งเสริมสุขภาพคือ promote health promote SDG นะครับ มองเรื่องเกี่ยวกับ health กับ SDG เนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ ก็การประชุมที่ซ่างไห่หรือที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยปี 2016 ปี 2016 เนี่ยเป็นปีแรก ของการเริ่มใช้ SDG นะครับ เนื่องจาก MDG เนี่ยสิ้นสุดที่ปี 2515 แล้วก็มาเริ่ม SDG ตั้งแต่ 2516 ถึง 2530 นะครับ ทีนี้จะมาสรุปนะครับว่าวิวัฒนาการของ Health Literacy นะครับ เริ่มจาก Education Setting นะครับ ที่ Saranac Lake Conference พูดเกี่ยวเรื่องการให้ศึกษา การให้ศึกษาแบบเดิมที่เรียกว่า Classical Health Education เนี่ยเป็นการให้ศึกษาเพื่อเพิ่มความรู้นะครับ ไม่ได้เพิ่มทักษะ หลังจากนั้นเริ่มปี 2504 เนี่ย Healthcare Setting เริ่มมามองนะว่าเขาจะ ลดความซับซ้อนของระบบบริการยังไง โดยทำให้การสื่อสารเนี่ยดีขึ้นเพื่อเพิ่มการเข้าถึงข้อมูล และก็เข้าถึงระบบบริการได้ง่ายขึ้น นะเริ่มแรกก็เป็น disease approach นะครับ มอง health literacy เนี่ย at risk อยู่หรือความเสี่ยง ตอนหลังเนี่ยก็มี health literate ก็ปี 2012 เกิดนะ 10 attribute of health literate นะ healthcare organization นะก็เริ่มมาสู่ทั้ง disease approach แล้วก็ disease prevention approach นะครับ หลังจากนั้นก็เคลื่อนมาสู่ health promotion approach นะครับ นะก็เริ่มมาทำเกี่ยวกับเรื่อง health literate healthcare organization ขยับว่าองค์กรหรือ setting อื่นๆนะเช่น educating setting workplace หรือ community ก็สามารถประยุกต์ alternative มาใช้ได้ นะครับแล้วก็นอกจากจะ improve health แล้วก็มา improve health determinant and equity นะครับขณะนี้ health literacy ก็มอง health literacy เหมือน asset แล้วก็ health literacy เนี่ยนอกจาก functional แล้วเนี่ยก็จะเป็น interactive แล้วก็ critical health literacy เน้น skill base มากกว่า task base task base คือเน้นเป็นเรื่องๆนะเช่นเรื่อง HIV เรื่องเกี่ยวกับนะโควิด -19 แต่ถ้าเป็น skill base นี่ก็คือเน้นเกี่ยวเรื่องทักษะ ทักษะในการหาความรู้ เพราะเรามีทักษะอันนี้ ทักษะในการหาความรู้เข้าใจประเมินแล้วก็ตัดสินใจ ถ้ามีทักษะอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถจะ apply ได้กับ task base ได้ทุกเรื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิวัฒนาการตั้งแต่ปี 1973 ถึงปี 2500 ไม่ใช่ครับ 2020 นะครับ ปีคศ ก็ทั้งหมดก็จะเป็น นะเกี่ยวกับผลสรุปเกี่ยวกับ Health Literacy ครับ